โอ้มันสู้มากเลยนะเนี่ยโอ้โห ไม่หนีเลยนะ ชูคอเลยนะ สู้มาก เดี๋ยวกูไปเอาไม้มาก่อน <laughs> กูไปเอาไม้คล้องมาก่อนมึงเจอกูแน่ เจ้าขี้กะปอม นะ สีสวยนะ สี ฟ้า สีฟ้าน้ำเงินฟ้า สวยมาก โอ้โหงามมากโอ้โหสวย สวยมากสวยมากอ่ะ อ่ะ อ่ะโอ้โหชูคอขึ้นตั้งสูง งามแต่ว่า อ่ะ ไปยังมึงจะไปได้ยังเนี่ย ถ่ายนานแล้วแดดร้อน มึงไม่ร้อนหรอกแต่กูร้อน อ่ะ มึงไม่ร้อนหรอกแต่กูร้อนเนี่ย ไปแล้ว